พูดคุยกันกับคุณอนุสันเทียนทองโฆษกกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับคุณปัทมาพรครับผมอนุสันต์ครับผู้ตรวจราชการกระทรวงแล้วก็เป็นโฆษกกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ในส่วนของพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะคะได้นำในส่วนของชุดเฉพาะกิจนะคะที่จะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ไปช่วยเหลือลูกเรือประมงเข้าพบกับในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะท่านพลเอกประวิตรเพื่อจะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจท่านรองนายกประวิตรเองนะคะได้มีการมอบนโยบายในเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะ
ครับก็ประเด็นแรกก็คือต้องการให้ทางทีมเฉพาะกิจนี้นะครับประมาณประกอบไปด้วยประมาณสักสิบสามคน
ค่ะ
ลงไปที่พื้นที่นะครับเพื่อเร่งรัดในเรื่องของการช่วยเหลือแรงงานประมงที่ตกค้างอยู่นะครับก็ถือเป็น
ค่ะ
นโยบายสำคัญของทางรัฐบาลที่จะต้องไปช่วยเหลือคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากในต่างประเทศแล้วก็เนื่องจากว่าการไปครั้งนี้เนี่ยเป็นทีมเป็นทีมใหญ่ซึ่งประกอบด้วยหลายส่วนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปในนามของเป็นทีมไทยแลนด์นะครับที่จะต้องประสานงานกันแล้วก็แบ่งหน้าที่กันทำแล้วก็ภารกิจที่สำคัญก็คือการไปพิสูจน์ทราบตามข้อมูลที่ทางสื่อมวลชนได้ได้ได้เสนอข่าวไปแล้วนะครับซึ่งก็คงจะต้องไปพิสูจน์ว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ในการดำเนินการนี้จะต้องไปติดต่อกับทางกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ในส่วนของเจ้าที่ของอินโดนีเซียด้วยนะครับว่าเราจะดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับผม
ค่ะ
นะครับท่านก็ฝากความหวังไว้กับชุดเราแล้วก็ให้กำลังใจนะครับในการที่จะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับผม
ค่ะจำนวนทั้งสิ้นที่จะเดินทางไปก็คือสิบสามท่านด้วยกันนะคะประกอบไปด้วยหน่วยงานไหนบ้างคะ
ครับสิบสามท่านครับ ครับซึ่งหัวหน้าชุดก็จะเป็นท่านผู้ช่วยผบ ผู้ช่วยผบตรท่านพลตำรวจโทสฤษดิ์ชัยอเนกเวียงนะครับแล้วก็
ค่ะ
รองอธิบดีกรมการกงสุลนะครับแล้วก็มีเจ้าที่ของพมซึ่งประกอบไปด้วยนักสังคมนักพัฒนาสังคมนักกิจอะไรเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับสามท่านแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
ดี เอส ไอ นะฮะกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับมีเจ้าที่จากกระทรวงแรงงานแล้วก็มีพนักงานสอบสวนจากบกปคมนะครับนะครับ
ค่ะ
กรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับและที่สำคัญก็คือมีคุณหมอจากโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็มีพยาบาลร่วมไปด้วยนะครับในทีมนี้ครับเพราะฉะนั้นคงจะเป็นทีมชุดเฉพาะกิจที่กระทัดรัดแต่ว่าทำงานได้
ค่ะ ครอบคลุม
ครอบคลุมครับผม
นะคะ
ครับ
การเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ท่านรัฐมนตรีอดุลเดินทางไปด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ไปครับ
ค่ะ
แต่ท่านก็ ฝาก ท่านก็ให้การสนับสนุนในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างแล้วก็มีการวางแผนเตรียมการในเรื่องของข้อมูลไปเป็นอย่างดีนะครับที่จะไปถึงแล้วก็ทำงานได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะภารกิจแรกเมื่อเดินทางไปถึงแล้วเนี่ยค่ะจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะอันดับแรกเลยค่ะ
ครับก็ ในการไปประสานกับเจ้าหน้าที่ของสถานกงสุลแล้วก็เจ้าหน้าที่ของอินโดนีเซียนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่ไปหลักๆก็คือในเรื่องของการไปช่วยเหลือ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์นะครับเพื่อที่จะให้การคุ้มครองเยียวยานะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือไปประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือแรงงานซึ่งทราบว่ามีแรงงานประมงที่ตกค้างอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็เรือเรือก็ยังลอยลำอยู่ในอ่าวของอินโดนีเซียนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการหาข้อมูลของตามข่าวที่บอกว่ามีคนตกเรือนะครับก็ก็ก็จะต้องไปพิสูจน์ทราบกันโดยจะต้องไปประสานงานกับทาง
ค่ะ
ทางเจ้าของพื้นที่ก็คือในประเทศอินโดนีเซียเจ้าหน้าที่ของอินโดนีเซียแล้วก็ที่สำคัญก็คือทราบว่ามีคนเสียชีวิตด้วยอันนี้ก็คงจะต้องไปประสานงานกันเพื่อไปพิสูจน์ทราบนะครับว่าที่
ค่ะ
คนที่เสียชีวิตนั้นเป็นคนไทยจริงหรือเปล่าแล้วจะไปดำเนินการมากน้อยได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อย่างตัวเลขที่
นี่ ภารกิจหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณสักสี่ประเด็นด้วยกันครับ
ค่ะ อืมอย่างตัวเลขตอนนี้นะคะถ้าพูดถึงในส่วนของแรงงานไทยที่ไปติดอยู่ที่นอกจากเกาะนะคะอัมบนแล้วยังมีในส่วนของที่อยู่ในเรือด้วยเหรอคะหรือว่ายังมีตามเกาะอื่นๆอีกไหมคะ
ข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศนะครับจะแบ่งกลุ่ม กลุ่มออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับจะมีลูกเรือที่ ที่มากับเรือที่ทำประมงโดยผิดกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็ โดยทางโดยโดนทางการของอินโดเนี่ย จับกุมนะครับแล้วก็ช่วยเหลือมานะครับอันนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
ทราบว่าทางกระทรวงการต่างประเทศนี้ได้ช่วยเหลือแล้วก็ส่งกลับมากว่าร้อยคนแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในส่วนนี้พิสูจน์ทราบแล้วว่าเป็นคนไทยนะครับแล้วก็จะมีตกค้างอยู่อีกประมาณสัก
ค่ะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนนะครับอันนี้คือกลุ่มแรกนะครับที่มาทำประมงและผิดกฎหมายนะฮะคืออาจจะลักลอบเข้ามานะครับอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองจะเป็นลูกเรือที่อยู่บนเรือที่จอดเทียบท่าซึ่งมากับนายจ้างและในขณะนี้ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่านโยบายของอินโดนีเซียเนี่ยเขาปิดอ่าวอยู่
ค่ะ
ยกเลิกสัมปทานเดิมนะครับเพราะนั้นก็เรือก็ลอยลำอยู่แล้วก็มีลูกเรือเนี่ยอยู่ในเรือก็มีเรืออยู่ในอ่าวเนี่ยจอดเทียบท่าอยู่ประมาณสักสองร้อยลำลูกเรือก็ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย คนในจำนวนนี้ก็มีทั้งคนไทยคนเมียนมาคนกัมพูชาคนลาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าลูก คนตกเรือนะฮะก็คือ
ค่ะ
เอาจะอยู่บนเรือไม่ได้ทำงานอะไรก็อาจจะเครียดก็หนีลงมาจากเรือครับก็จะมีอยู่สามกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศประมาณการไว้ว่าประมาณสัก
อ๋อค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบ คนครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นตัวเลขที่คร่าวๆในการดำเนินการช่วยเหลือในครั้งนี้นี่ประมาณเท่าไหร่สำหรับแรงงานไทยคะ
ในส่วนของของคนไทยที่จะช่วยเหลือนี่นะครับ
ค่ะ
ทราบจากทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยในขณะนี้เนี่ยที่จะเดินทางแล้วช่วยกับที่จะช่วยกลับมาแล้วเนี่ยจะเดินทางถึงไทยในวันพรุ่งนี้นะยี่สิบเอ็ดคนนะครับในตอน
ค่ะ ค่ะ
ในตอนค่ำ นะครับ
ค่ะ
แล้วในส่วนที่ตกค้างอยู่เนี่ยก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ที่จะต้องไปไปไปดูกันก็คือที่เกาะอัมบนเนี่ย
ค่ะ
เอ่อสามสิบเอ็ดคนที่เป็นคนไทยนะครับ
ค่ะ
หักลบไปจากสามสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดตอนนี้ก็ยังมีที่ยังตกค้างอยู่ซึ่งรอการพิสูจน์อยู่นะครับ
ค่ะ
ครับผม
คือทราบมาว่าตอนนี้นะคะในส่วนของแรงงานไทยที่เป็นชาวประมงเองอยู่ที่เกาะอัมบนเองในเรื่องของเอกสารก็ถูกยึดไม่มีด้วยในตอนนี้เราจะมีการดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะก็ไม่สามารถที่จะเดินทางกลับได้
ก็ทาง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 ชุดนี้จะไปประสานงานกับทาง ชุดของกระทรวงกระทรวงการต่างประเทศนะครับซึ่งมีท่านรองอธิบดีกรมการกงสุลไป
ค่ะ
ก็คงจะต้องไปดำเนินการดูในเรื่องของการพิสูจน์
ค่ะ
ซี ไอ กันนะครับว่าว่าจะจะดำเนินการอย่างไรแล้วก็อาจจะดูประสานงาน
ค่ะ
กับทางองค์การเอกชนด้วยแล้วก็สมาคมเรือด้วยซึ่งจะต้องดูจากบัญชีที่เขามีอยู่นะครับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คนที่มากับเรือ ออกจากฝั่งมาเท่าไหร่แล้วหายไปเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
ส่วนต่างอยู่ตรงไหนอะไรยังไงซึ่งจะต้องไป ไป พิสูจน์กันในเรื่องของข้อมูลในพื้นที่อะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานไทยที่เป็นเรือประมงนี้ก็ยังไม่แน่นอนนะคะเดี๋ยวเราต้องไปถึงพื้นที่ก่อน
ใช่ครับใช่ครับผมครับ
นะคะคาดว่าน่าจะใช้เวลาในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นี่ประมาณกี่วันนะคะ
ในชุดแรกนี้ที่จะเดินทางไปเนี่ย วันพรุ่งนี้เดินทางนะครับแล้วก็จะมีภารกิจ
ค่ะ
ถึงวันที่ห้าเมษายนก็คือประมาณสิบวัน นะครับในการที่จะไปประสานข้อมูลประสานกับเจ้าหน้าที่ไปตรวจพิสูจน์ไปดำเนินการในเรื่องของ
ค่ะ
priority แรกก็คือคนไทยแล้วก็พิสูจน์ทราบว่า ดำเนินการพิสูจน์ว่าเป็นคนไทยแล้วหรือ ซี ไอ เรียบร้อยแล้วชุดนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
priority แรกที่จะดำเนินการส่งกลับมาได้เลยนะครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าลูกเรือที่เราไปพบไปเจอไปสำรวจแล้วเนี่ยนะคะปรากฏว่ามีอาการป่วยหรือเป็นไข้ไม่สบายในเบื้องต้นเราจะมีการดูแลรักษาอย่างไรกันบ้างนะคะเพราะเห็นบอกว่า
ครับเราเตรียม
มีในส่วนของแพทย์ไปด้วยนะคะ
ครับมีแพทย์เตรียมไปด้วยครับก็คงจะให้การ
ค่ะ
ปฐมพยาบาลในเบื้องต้นนะครับแล้วก็อาจจะประสานกับทาง
ค่ะ
องค์กรหรือทางสถานพยาบาลที่อยู่ที่นั่นกับเจ้าที่ของอินโดนะครับในการพิจารณาช่วยเหลือเพราะว่าทราบว่า
ค่ะ
ภาวะเครียดที่ทราบจากทางสมาคมประมงนะครับว่ามีลูกเรือที่
ค่ะ
ไม่ได้ทำงานแล้วก็อยู่เฉยๆอาจจะมีความเครียดดื่มเหล้าดื่มสุราอะไรต่างๆก็อาจจะมีโรค เกี่ยวกับโรคสุราหรือโรคที่ เจ็บป่วยกันนะครับแล้วก็ภาวะทางจิตด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ครับคุณหมอก็คงจะได้ไปดูแลเบื้องต้นนะครับเพราะว่าทีมนี้มีคุณหมอไปด้วยมีพยาบาลไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะและในส่วนของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วบนเกาะนะคะเราจะมีการดำเนินการตรวจพิสูจน์อย่างไรหลังจากนี้อะคะ
อันนี้นะครับเท่าที่ทราบจากทีมที่ไปเนี่ยก็คงจะต้องไปหารือกับทาง
ค่ะ
ทางตำรวจทางนู้นด้วยนะครับเพราะเพราะว่าเนื่องจากเป็นอธิปไตยของของอินโดนีเซีย
ค่ะ ค่ะ
การดำเนินการจะทำได้มากน้อยแค่ไหนก็คงต้องไปหารือกัน
ค่ะ
ว่าเราจะ ที่ที่บอกว่ามีคนเสียชีวิตแล้ว เอ่อเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอะไรเนี่ย ก็คงต้องไปดูว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องไปไปไปดูกันที่ในพื้นที่ครั้งหนึ่งเพื่อไปหาข้อมูลข้อเท็จจริงด้วยครับพิสูจน์ทราบด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ในเรื่องของการเยียวยาล่ะคะ ถ้าเกิดว่านำในส่วนของแรงงานไทยที่เป็นชาวประมงเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยได้แล้ว หลังจากนี้เราจะดูแลในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับในส่วนเอาในส่วนของพม.ก่อนนะครับ
ค่ะ
เราก็จะคุ้มครองนะครับเรื่องของการคุ้มครองเยียวยาเรื่องของการ ที่เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆค่ารักษาพยาบาลรวมทั้งครอบครัวของเขาที่อยู่ที่ปลายทางด้วยนะครับก็จะมีการดูแลในเรื่องของก็แต่ละรายอาจจะไม่เหมือนกันตรงนี้อาจจะต้องมีการส่งเจ้าหน้าที่นักสังคมไปเยี่ยมบ้านแล้วก็ดูเรื่องของสิทธิที่จะเป็นเรื่องของค่าจ้างค่าแรงเขาที่ไม่ได้รับนะครับที่ขาดหายไปอะไรนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่แทนเขาในส่วนของตำรวจนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการนำไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
ค่ะ ค่ะ
รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะดำเนินคดีกับกับผู้ที่ผู้ที่บังคับเขาหรือผู้ที่เป็นเอาเขามาเป็นเหยื่อในการที่จะไปบังคับใช้แรงงานนะครับก็จะมีการสอบสวนขยายผลแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ดำเนินการในเรื่องของแผนประทุษกรรมอะไรต่างๆแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆที่เราไปในคราวนี้นะก็พยายามที่จะเก็บพยานหลักฐานต่างๆทั้งพยานบุคคลทั้งอื่นๆด้วยนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นญาติพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ รัฐบาลพยายามที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ
ครับครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ คุณอนุสันต์เทียนทองนะคะ
ครับ
โฆษกกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
ยินดีครับ
ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีในส่วนของชุดเฉพาะกิจชุดแรกจำนวน สิบสาม คนด้วยกันนะคะ ที่เดินทางไปช่วยเหลือสำหรับแรงงานไทยที่เป็นเรือประมงนะคะ ก็จะมีขั้นตอนต่างๆ อย่างภารกิจแรกก็คือจะไปในส่วนของที่สถานกงสุลกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปติดต่อนะคะ ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขคร่าวๆสำหรับแรงงานซึ่งก็จะมีการดำเนินการกันอย่างเต็มที่ในส่วนของภาครัฐนะคะ นายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะคะว่าจะช่วยเหลือสำหรับแรงงานไทยกันอย่างเต็มที่ค่ะ